ก็บรรยากาศก็เห็นทิววิวเขาสวยงามอ่ะดูดูสิฮะเนี่ยยังกับ กุ้ยหลินเลยนะ เนี่ยเนี่ยดูสิเขาลูกเนี้ย
อุ้ยอ่า
โอ้โหหัวแหลมแหลมอ่ะ หลายลูกเลยอ่ะ สวยมากเลยบรรยากาศตรงนี้มันสุดยอด เส้นนี้เรากำลังออกจากเขื่อนบางลางมาเชื่อมกับเส้นเดิม สี่หนึ่งศูนย์ เพื่อมุ่งหน้าไป เบตงขวามือนี่ไปยะลา ซ้ายมือนี่ไปเบตงนะครับเราแวะไปเที่ยวเขื่อนบางลางกันมาแล้ว เราไปต่อ มีหมู่บ้านสาไก่ด้วยเนาะ อุทยานแห่งชาติบางลางถ้ำกะแสง นะบ่อน้ำร้อน นะ ประมาณนั้นเลย
อืม
แต่ว่าเรามุ่งหน้าเบตงนะครับ
ภูมิเมืองภาคใต้มีภาพแบบนี้ให้เห็นด้วยแปลกดีจังเป็นธรรมชาติ
เขาลูกที่สวย โอ้ต้นทุเรียนนะเห็นไหมเขาเพาะชำต้นทุเรียนอยู่ข้างๆอ่ะ พันก้าทุเรียนเอาไว้ขาย โอ้ดูดู นะส่วนใหญ่เป็นผลไม้ทุเรียนนะ ไม่รู้พันธุ์อะไรบ้างของมาเลเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างไหม หรือว่าหมอนทองล้วนๆ
แต่ว่าหมอนทองมันนะอร่อยที่สุดเลยนะพ่อ
เออเออนึกถึงตอนงาน อะไรนะ ที่จัดที่เมืองเมืองทองอ่ะ
อืม
เคยถาม ทุเรียนยะลา
อืม
ว่าทำไมทุเรียนยะลามัน มีหนอนชอนใน
อืมอืม
นะ นะเขาก็บอกมันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เขา
อืม
นะเขาก็พยายามคัดหาละลูกดีๆอ่ะมาจำหน่ายซึ่งไม่มีหนอน แต่ ที่เนี่ยเขาจะปล่อย เขาไม่เอายาหรือเอาอะไรไปกำจัดทั้งสิ้น นะเพราะฉะนั้นธรรมชาติมาก อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ นะ
อันนี้ก็บอกว่าเบตงนะปัจจุบันเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ
อ่าฮะ
คนไปเที่ยวกันเยอะไม่มีอะไรต้องกลัวเลย เราควรเปลี่ยนความคิดใหม่กันสักทีกับจังหวัดที่เราชอบเรียกกันว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่อันนี้แหละ
ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยเป็นสามจังหวัดไป
นี่แหละ มันเป็น
ด้ามขวานที่หากพูดในเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นสวยไม่แพ้จังหวัดไหนเลย
เป็น ถูกต้อง นี่แหละครับเพราะฉะนั้นภาพลักษณ์เดิมอ่ะลืมไปเลย ไม่ต้องมากังวล
ถ้าขึ้นเครื่องนะมาลงที่หาดใหญ่ ไฟล์เช้าเจ็ดโมงครึ่ง
อือฮึ
ถึง ถึงสนามบินเก้าโมงครึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็เหมารถมาเที่ยว
อ๋อรถตู้
นำเที่ยวจากโกเอ็ก
อือฮึ
ซึ่งเป็นคนพื้นที่ผู้รอบรู้เรื่องเบตงนำเที่ยวตลอดสามวันสองคืน
ว้าว
โดยมาโดยมารับที่สนามบินหาดใหญ่ใช้เส้นทางหาดใหญ่ปัตตานี
อือฮึ
ยะลาเข้าสู่เบตงแวะท่องเที่ยวให้แวะหลายทางหลายจุด
ใช่ อือฮึ
ทั้งวัดช้างให้ปัตตานีวัดคูหาภิมุขยะลา
โอ้
สนามบิน หาดใหญ่เข้าสู่ปัตตานีใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า
อือฮึ ตอนนี้เราก็ออกจากหาดใหญ่มา แล้วเราก็เข้าเลี่ยงเลี่ยงเมืองเราไม่เข้าตัวเมืองปัตตานีเราเลี่ยงเลี่ยง เพื่อมุ่งหน้ายะลาตอนนี้เราก็อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดยะลานะครับ อำเภอบันนังสตากำลังมุ่งหน้าไปเบตงแล้ว ถนนหมายเลขที่เราขับมานี่ ตอนนี้เนี่ย สี่หนึ่งศูนย์ หมายเลขสี่หนึ่งศูนย์อยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่หมายเลขสี่หนึ่งศูนย์นะฮะก่อนหน้านั้นที่เราออกจากหาดใหญ่เนี่ยหมายเลขสี่สิบสาม นะครับ แล้วพอมาเรื่อยๆก็จะเจอถนน สี่หนึ่งแปด นะเราก็เลาะจากเส้นสี่หนึ่งแปดจนกระทั่งมาเจอเส้นสี่หนึ่งศูนย์ ตามนี้นะฮะ นั่นคือการเส้นทางการเดินทาง นี่ก็ชมวิวทิวทัศน์ นะฮะเส้นทางบันนังสตาไป เบตง ระยะทางนี้ก็ตก ตอนนี้คงไม่ถึงร้อยแล้วล่ะ
อืม
นะฮะ
แปดสิบกว่า
เหลืออีก ไม่น่าจะถึงชั่วโมงนะ
อืม
ก็น่าจะถึงเบตง โดยประมาณนะครับเบตง ก็บรรยากาศก็เห็นทิววิวเขา สวย นะสอง
จะเป็นธรรมชาตินะ
เป็นธรรมชาติแล้วก็สองข้างทางก็มีบ้านป่าปลายเป็นระยะระยะ นะครับ แต่สวยงามอ่ะดูดูสิฮะนี่ยังกับ กุ้ยหลินเลยนะ เนี่ยเนี่ยดูสิเขาลูกเนี้ย
ไม่เห็นอ่า
โอ้โหหัวแหลมแหลมอ่ะ หลายลูกเลยอ่ะ สวยมากเลยบรรยากาศตรงนี้มันสุดยอด
อืม
แล้วมันเป็นเขาเขียวอ่ะซึ่งมันไม่ใช่
อืม
แห้งอ่ะ
แรง
มันไม่แห้งแล้งอ่ะดูข้างหน้านี่ก็สวย
แรง
เห็นไหมครับ เส้นนี้มันสุดยอดจริงๆอ่ะ นะฮะ สวยงามตามธรรมชาติ นะฮะ ตอนนี้เราผ่าน
สถานีตำรวจ
หน้าอำเภอชื่ออำเภออะไรโตๆนะ
สถานีตำรวจ
ตอนนี้ตำรวจชื่ออะไรเนาะมองอ่านไม่ทันขออภัยนะครับ ตรงนี้จะสวยมากเลย อืม สวย ดี งาม เนี่ยเราเข้าอีกบ้านหนึ่งแล้วเนินเขา บันนังสตายะลา ว้าว
คนเขามาเที่ยวกันนะ
เที่ยวกันเยอะ
อืมมีปากป่องด้วยนะตรงนั้นไม่รู้เขาอะไร
บ้างก็ว่าโค้ง นะ ทานโตทางหน้า อำเภอทานโตนะครับอีกประมาณแปด แปดโลโดยประมาณ เจ็ดแปดโลโดยประมาณนะครับ อำเภอทานโต น่าดูนะฮะถึงแม้ว่าจะโค้งไปโค้งมาแต่ก็สวยอ่ะ
อืม เขียวไง
ไม่ ไม่ถึงขนาด แม่ฮ่องสอน
อืม
โค้งแบบสบายสบาย ไม่ได้วิ่งบนสันเขานะ เลาะไปเรื่อยๆ
การ ที่นะเออสวนผลไม้นะ
สวนผลไม้โอ้นี่มีไม่เห็นมันมะม่วงด้วยไงอ่ะ
มะม่วง
มะม่วงเนาะ ออกลูก ใช้ได้เลย เขาอุดมสมบูรณ์นะ ว้าวว้าวสวย ทานโตหกโลนะครับ มีเพื่อนอยู่ข้างหน้า โอ้ถนนโคตรเยี่ยมเลยว่ะ
อืม
ไซไปไซมา สุดยอดมาก ว้าวเลย สุดยอดสุดยอด นี่เบตงหกสิบเก้าแล้วเห็นไหมครับ ทานโตห้าโล นะ เบตงก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ปุ๊บเรียกไปง่วงนอน แล้ววันไม่ง่วงเลยนะ
ว้าวว่างสกาย อืมอุทยานบางลาง
อืม
อืมเห็นไหมฮะอุทยาน น้ำตกทานโต ว้าวว้าว ลงไปสัมผัสหน่อยไหมคุณแม่
ระวังรถมีเปล่า
ไม่มี
อืม
ว้าวอุทยานแห่งชาติบางลาง นะครับ